มาดูการแก้ปัญหาลิงในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังเร่งดักจับลิงเนี่ยไปทำหมันค่ะ เพื่อที่จะควบคุมประชากรลิงไม่ให้เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมแล้ว จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ทำหมันลิงไปได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวด้วยกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการนะคะดักจับลิงค่ะที่บริเวณหน้าพระนารายณ์ราชนิเวศนะคะมาคัดแยกนำไปทำหมันที่โรงพยาบาลลิงสวนสัตว์ลพบุรีเพิ่มเติมอีก สิบสอง ตัวค่ะ ก่อนหน้านี้เฉพาะจุดนี้จุดเดียวเนี่ยจับไปได้แล้ว สามสิบสาม ตัว เมื่อรวมกับจุดอื่นๆที่จับลิงไปทำหมันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัวแล้ว ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวแต่ว่านายสุทธิพงษ์แก้วทับทิมผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีก็บอกว่าทีมสัตวแพทย์ยังคงเดินหน้าดักจับลิงมาทำหมันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ายาที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้เพิ่มเติม สำหรับลิงนะคะที่จับมาทำหมันเนี่ยก็จะมีการทำเครื่องหมายที่ใต้ท้องแขนทุกตัว ซึ่งก็บ่งบอกถึงจังหวัดสถานที่ปีแล้วก็ลำดับที่ทำหมันคล้ายๆกับหมายเลขประจำตัวประชาชนนั่นแหละค่ะแล้วก็จากทำหมันเสร็จแล้วก็จะนำลิงไปพักฟื้นเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็ขึ้นอยู่กับว่าบาดแผลเนี่ยมีอาการอักเสบมากหรือน้อย หรือถ้าไม่มีอาการอักเสบเลย ก็จะนำไปปล่อยกลับคืนสู่กลุ่มเดิมที่จับมา ซึ่งการแก้ปัญหาลิงในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อให้คนอยู่ร่วมกับลิงได้อย่างสุขใจ รวมถึงปลอดภัยด้วยค่ะ